ห้าสี่สาม
พี่หวายเหยียบขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่เวียนไงเออ
เอ อแบบมันเอ อแบบมันอยู่นี่เออ
ไม่รู้เลย อ๋อนี่เออ
แต่น้องหัน
ห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
มิสแกรนด์
กับมิสแกรนด์ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ Press Conference Miss Grand ปทุมธานี
อืม
สวยไหมคะ
อลังการ
อลังการเนาะเหมือนเวทีใหญ่เลยเนาะ
production ปังจัด
เออ จัดเต็มมากค่ะ
เออพี่มินส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็สนับสนุน เออไม่ค่อยได้ลงแรงเท่าไหร่หรอกค่ะ ส่วนใหญ่จะแบบเออช่วยช่วยในเรื่องของการลงเงินสปอนเซอร์สนับสนุน
เออเห็นว่าแปดหลัก
อุ้ยแปดหลักเลยเหรอไม่ถึงไม่ถึง
สิบล้านเลย
ต้องขายบ้านกี่หลังนั่นอะ
โอ้โห
โอ้แล้วเรามีกี่หลังอ่ะ
ขายของหนึ่ง
ไม่
เรามีกี่หลังอ่ะ
ขายของหนึ่ง
<laughs> ของเราไม่ถึงแปดหลักไม่ถึงอ่ะเจ็ดหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แบบให้ให้พีเอสเขาได้มี
เออ
passion กับสิ่งที่เขาชอบเออผู้จัดการมินชอบนางงาม
จ้ะ ค่ะเออ
ค่ะ
ตอนเราได้ร่วมลงทุนแล้วเราเห็นอะไรบ้างคะในเวทีนี้
ก็ได้สนับสนุนให้สาวๆได้เป็นตัวเองแล้วก็ได้มั่นใจ ได้แบบเหมือนมีเวทีให้เขาได้
แสดงกัน
ทั้งได้แสดงศักยภาพแล้วก็ได้ฝึกฝนได้มีประสบการณ์ เหมือนที่เราก็เคยได้รับเหมือนกันตอนที่เราอายุสิบเจ็ด ใช่แต่อันนี้เขาอาจจะอายุขึ้นมามากหน่อย
อืม
อืมพรุ่งนี้รอบ final แล้วมีอะไรตื่นตาตื่นใจรออยู่ไหมคะ
ตื่นเต้นแทนน้องๆเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุย
จ้ะ
แล้วก็ทุกคนก็ดูแบบตื่นเต้นมาก แล้วเราก็เคยผ่านช่วงเนี้ยมา
อืม
เราก็เออเข้าใจว่า เราก็ได้แต่บอกว่าทำให้ดีที่สุดเป็นตัวของตัวเองแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็นความทรงจำของเรา
อืม อืม เออ มีน้องคนไหนเข้ามาขอเคล็ดลับเป็นพิเศษไหมคะว่าเป็นนางงามแล้วไปเป็นนางเอกต้องทำอะไรอย่างไง
ก็ก็ขอกันใหญ่เลยอะเราก็แบบว่า
เออ
เราแนะนำไง
เออเหมือนเหมือน sharing กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกอะไรนิดๆหน่อยๆไปให้เขารู้สึกว่า เหมือนชวนคุยมากกว่าเพราะรู้ว่าตื่นเต้น
เออเออ
เออ
อืมว่าแต่ละคนนี่แบบมือสั่นยืนแบบ ยืนแบบสะบัดแข้งสะบัดขาเตรียมทำสมาธิบางคนก็ไหว้บางคนก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
น่ารักดีค่ะ
จ้ะเออพรุ่งนี้ก็ฝากคนชวนดูหน่อยแล้วกันเนาะครับ
ใช่ค่ะก็พรุ่งนี้ก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้ามาดูได้ก็มาดูที่หน้างานก็จะสนุกหรือว่าสามารถดูได้ในไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะคะ Miss Grand ปทุมธานีค่ะ
ได้เชิญมงกุฎด้วย
ค่ะพรุ่งนี้มินจะเปิดตัว
เออ
มงกุฎซึ่งยังไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเลยก็สวยค่ะมินก็ยังไม่เห็นนะแต่ว่า
เออ
<laughs> แต่ว่ามั่นใจว่าสวยมากแน่นอน
เออ
ค่ะ
ค่ะอาพี่มินถามถึงวาเลนไทน์ค่ะ
อืม
ช่อดอกไม้ปริศนา
ดอกไม้
โอ้
มันยังไงสิแม่
ของใครคะ
ย
ยังไงสิคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ค่ะก็
เออ รู้ตัวว่ายังไงดีมันปริศนาไหมหรือมันไม่ปริศนาหรือมันยังไง
มันปริศนาไหมมันก็ก็เซอร์ไพรส์อ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์
อืมแต่ไงก็จะบอกว่าไม่โสดแล้ว
เอ่อก็คุยกันอ่ะก็ก็ไม่โสดแหละ
เอ้
นะ
อุ้ย
ย
เฮ้ย
ไม่โสดแต่ว่าแต่แต่แต่เรียกเขาว่าอะไรอ่ะเธอคุณตัวเองที่รัก
อย่าแซวอย่าแซวไม่จริง
นี่สี่ choice ให้สี่ choice เลยนะเธอคุณตัวเองที่รัก
อ่าไม่มี ไม่จริง เดี๋ยวก็รู้ เราเป็นผู้หญิงเราต้องสวยๆ
เออ
เออ
พอมันได้แล้วมันแบบรู้สึกยังไงบ้างว่าวาเลนไทน์นี้ฉันแบบอืมดูแบบเออ
ได้ดอก
ดีใจ ต้องต้องบอกก่อนว่าดีใจเพราะว่าจริงๆก็เป็นช่วงที่โสดนานที่สุดในชีวิตละแล้วก็ เราก็ได้ได้รู้จักตัวเองได้ทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วก็ได้ได้เรียนรู้กับคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยมันก็มีหลายรูปแบบนะเออก็แต่เราก็รู้สึกว่า เออสุดท้ายเราเรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตเรา
ทำไมเปิดใจกับคนนี้ครับพี่มิน
เออจริงๆเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดแต่ว่า เออเราเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราอาจจะไม่ควร พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นอะไรเขาเป็นนักธุรกิจหรือเป็น
เพราะเป็นเป็นแน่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  เกือบหลุดแล้วนะเมื่อกี้
หรือ เขาเป็นนักธุรกิจหรือเป็น
อย่าพึ่งยังยังยังไม่อยากแบบพูดเยอะอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ปิดอ่ะเดี๋ยวเดินเจอก็เห็นเอง
ก็คือเขาทำธุรกิจ
ทำไมกลัวกลัวพูดเยอะแล้วโดนเปิดวาร์ปเหรอ
เออใช่เดี๋ยวมีจะมีวาร์ปมีอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
เออ
แสดงว่าที่ผ่านมาเวลาตอนคุยกันยังไม่เป็นข่าวมันดูแบบสบายใจมันดูได้รู้ทุกมุมมากกว่าการเป็นเพื่อน
ใช่ คืออยากมินไม่อยากใจร้อนคือในอดีตมินอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนตรงเรามีอะไรเราก็บอกพี่ๆใช่ไหมเออคุยก็คุยไม่บอกไม่คุยก็ยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเออ เรื่องความรักมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันต้องมีช่วง ดูกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อย่างอย่างช่วงวาเลนไทน์พอเราลงรูปดอกไม้ไปถูกแซวเยอะไหมครับเพราะคนหลายคนอาจจะยัง
โอ้โหแบบ
วีวิว
ไม่รู้เออ
แซวตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยคือแบบแซวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะแต่แต่มินก็เชื่อว่าคนดีใจกับเราเยอะเยอะมากๆเพราะว่าคนก็เห็นเราอยู่แบบอยู่คนเดียวมานานแล้วแล้วก็อยากให้เรามีความสุขก็เชียร์
เออ
กี่
อืม
อยากเห็นเรามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีแล้วนะ กี่ปีแล้วคะที่โสดมา
ครองโสดมานานเท่าไหร่
โหก็ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะก็ตอนนั้นอ่ะปี
สองปีกว่ากว่าสองปี
ใช่ใช
จริงๆตอน่นั้นที่เราโสดเราคิดไหมว่าถ้าเราจะมีความรักครั้งใหม่มันจะต้องมี passion ยังไงหรือว่าตั้งเป้ายังไง
เออ
เอออย่างที่รู้อะตอนนั้นก็คือน้ำหนักลงไปเหลือสามสิบเก้า
อืม
แล้วมินก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่แบบ
อืม
มินว่าผู้หญิงหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอที่แบบ
คือ hurt หนัก
เออมัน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 ไม่รู้ไปเลยว่า คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันสิ่งนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเราแบบเออตอนนั้นก็ก็ใจแข็งนะก็เหมือนแบบเออไม่มีก็ไม่มี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใช้เงินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหักดิบ
สวยมาก
ก็คือหักดิบไปเลย
สวยเลิศ
ไม่มีก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวเราก็อบอุ่นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คิดแค่นั้น
เออ
อ่าฮะ
แล้วพอเหมือนมันคิดแค่นั้นอ่ะด้วยฐานความรักมันแข็งแรงอ่ะมินว่ามันก็เลยเหมือน เราก็ยืนกลับขึ้นมาได้อ่ะเออแล้วหลังจากนั้นก็ ก็ยังไม่เคยเออเขาเรียกว่าอะไรหมดหวังในการมีความรักและการสร้างครอบครัวที่ดี
อืม อือหือ
ใช่ไม่ปิดกั้นอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าอืมไม่ปิดกั้นแต่ก็ ไม่ได้โหยหาไม่ได้เรียกร้องไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยผู้หญิงจะต้อง แต่งงานมีครอบครัวอย่างเงี้ยเราไม่ได้ผูกติดอะไรกับแบบนั้นเลย
อะไรที่มันทำให้เราฮิวใจตัวเองได้ว่าฉันไม่มีก็ได้ฉันอยู่ใช้เงินของฉันสวยๆไปบริหาร
บอกบอก
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> คือเหมือนกับว่ามินว่าผู้หญิงหลายๆคนอะเวลาที่เราผิดหวังหลายๆครั้งเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเอาน้ำตาคลอเอา
ไม่ใช่ยังไม่ถึงจุดที่จะผิดหวัง
เอา อ๋อเหรอเหรอ
ยังไม่ถึงจุดผิดหวัง
โอเคขอโทษค่ะ
พอแล้ว
แซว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 
จี้ใจตัวเอง
ร้องทำไมวะ
เอานะเอาร้องจริงนะเนี่ยเอาไม่
อ่ะต่อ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 
เดี๋ยวนี่เอาเรียกมาสัมภาษณ์หน่อย
เรียกว่าสัมภาษณ์
แรงมาก
วันนี้เราแย่งซีนหลายรอบแล้วนะ
มิติใหม่แห่งการสัมภาษณ์
แย่งซีนหลายคนแล้วนะ
ช่องวันเอาเอาใหญ่ละ
มินสัมภาษณ์นักข่าวกลับ
เออ
เออถึงไหนแล้วนะคะ
ฮิวใจฮิวใจตัวเองยังไงที่รู้สึกว่าไม่มีฉันอยู่
ฮิวใจตัวเองยังไง
พอเหนื่อยเหนื่อยแล้วยังไงเหนื่อยแล้วยังไง
ใช้เงินไปฉันบริหารหมู่บ้านของฉันไปอย่างเงี้ย
เออก็เหมือนเรากลับมาดูว่าชีวิตเราอ่ะคืออะไรกันแน่เราเกิดมาทำไมเรามีครอบครัวพ่อแม่ก็รักเราเรามีทุกอย่างไม่ได้ขาดเหลืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เออเรากลับมารักตัวเองเออแต่สุดท้ายมินเรียนรู้ว่าถ้าเรารักตัวเองอ่ะเราจะรักคนอื่นเป็น เราจะไม่ได้ไปนั่ง
อืม
please ใครเอาใจใครเออเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครหรือว่าแบบพยายามวิ่งตามเอาใจใครเหมือนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยพอเราโตเราเราไม่อาจจะไม่ได้ไม่ได้แคร์ใครถึงขนาดที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยมันมีสมดุลที่ดีดีขึ้น
อืม
คาดคาดหวังกับความรักครั้งนี้ยังไงครับพี่มิน
มินไม่ไม่ค่อยคาดหวังนะคือถามถึงว่าผู้หญิงทุกคนพอมีแฟนมันก็ต้องคาดหวังแหละแต่ว่าแบบพอพอเราโตขึ้นอ่ะเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอนาคตเป็นสิ่งที่สำคัญเท่าปัจจุบันเออถ้าปัจจุบันมันดีอ่ะเดี๋ยวอนาคตมันก็ดีเองอะไรเงี้ย
อ่า
เมื่อไหร่จะเปิดครับ
แล้วตอนนี้คือแล้วตอนนี้คือปัจจุบันก็ดีแล้ว
ดีนะ
เสียงเราดูเปลี่ยนเนอะ
ละมุนละมุน
บอกบอกเขาไหมคะว่าแบบอย่าต้องมีคนรู้แล้วต้องวางต้องทำยังไงอะไรเขาจะเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเตรียมใจหรือยัง
เออ มีวางแผนยังมีวางแผน
เป็นหนุ่มของมินพิชยา
<laughs> ว้ายมินว่าเขาค่อนข้างเข้าใจเออคือแบบค่อนข้างคือเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละเป็นสิบปีละอืมใช่
เออ
จะเปิดตัวเมื่อไหร่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าก็ค้นหากันเอง <laughs> คือมินว่าอาจจะไม่ได้ออกมาประกาศหรือว่าแบบแบบให้ผู้ชายเขาพูดบ้างไหม
เออ
เออ
บอก
อ่ะตกลงเขาทำอาชีพอะไรล่ะพี่จะได้ไป
บอกบอกเขาลงรูปหน่อย
<laughs>
เขาจะออกมาสัมภาษณ์เหรอคะพี่บินให้ผู้ชายพูด
เออเขาปิด private นะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามอะไรที่จากเพื่อนเราเปลี่ยนขั้นมาเป็นแฟนอะไรที่รู้สึกว่า
ข้าม friend zone เหรอ
เออข้าม friend zone มาเพราะว่าปกติสิบปีมันก็แบบอ่ะเป็นเพื่อนกันต่อไปแต่ตอนนี้คือข้ามมาเป็นแฟน
เอาจริงๆตอนแรกก็กลัวทั้งคู่คือด้วยความที่เป็นเพื่อนแล้วความสัมพันธ์มันมันดีมาตลอดอะแล้วก็เราต่างคนต่าง support กันแล้วหวังดีต่อกันอะไรเงี้ยเออก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมาถึงจุดนี้อืมแต่ว่าก็มีธุรกิจอะไร support กันก็สนับสนุนเชียร์ให้กำลังใจอะไรเงี้ยว่า เออพูดยากอะพูดยากตรงนี้มันรายละเอียดมันเยอะมากเลย
แสดงว่ามันเพิ่งเริ่มใช่ไหม เพราะดูเธอแบบว่าอิ่มมาก
เออ
หน้าเธออิ่มมาก
หมายถึงนะกินเยอะหรือเปล่าคะอิ่มนี่คือคือคือออร่าหรือว่าอะไร
ออร่าความสุข
ออร่าออร่าความสุข
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ออร่าความมีแฟน
อืม
อืม อันนี้พูดหรือว่าไง
พูดเอง
เออเออ
พูดเอง
เราคุยกันมานานไหมคะถ้าเกิดในฐานะที่แบบเอ้ยเราเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากข้าม friend zone จากเพื่อนมาเป็น
ยากคือหมายว่าตอนแรกอะมันมันไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไร คือก็เลยไม่กล้าพูดไง
อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วก็ยังอยากให้เก็บไว้ดีงามอะไรเงี้ยเพราะถ้าอะไรที่เร็วเกินไปเรากลัวเราจะทำลายแบบสิ่งที่มันดีมานานอยู่แล้ว
แสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่คุยกันสองคนว่าไม่อยากให้เสียความเป็นเพื่อนไปถ้ามันยัง่
ใช อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้วก็
ไม่แต่การที่ได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์มันก็การันตีแล้วว่านี่แหละแฟนฉัน
มันมินว่ามันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรัดขั้นตอนคือมินว่ามินว่ามันเป็นการบอกว่า เหมือน เหมือนส่งเออ
ขยับขยับความสัมพันธ์ไปอีกนิดนึง
เออเหมือนเรารู้สึกดีแต่ว่าเราจะเราจะไปแบบอุ้ยขมวดปมแบบ
ฟันธง
เธอเป็นของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยมินว่ามันน่ากลัวไปนิดนึงใช่ก็อาจจะแบบเหมือนอะเรารับรู้แล้วแล้วเรารู้สึกกับมันยังไง
อ๋อ
คิดก่อนเราค่อยตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพอมันโตขึ้นความมุมมองความรักก็เปลี่ยนไปเลย
ก็เปลี่ยนไปคือคือเราก็ยังเป็นเราได้เราก็ยังทำชอบทำงานก็ทำงาน เอ่อมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเราก็ยังเป็นเราได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเป็นเขาได้แต่ว่าเราจะเดินขนานกันไปยังไงให้ยังเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ เพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันไม่มันไม่เปลี่ยนไปเลยแต่มันแค่อยากให้เพิ่มเติม
เออมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะคือคุยกันแล้วสบายใจก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเหลือชื่อกับอาชีพแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ยี่สิบคำถามแล้วมี
เพิ่มเติมคือพิเศษขึ้นใช่ไหมคะ
อุ้ย ก็ นั่นแหละ
รุ่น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 กันไหมคะรุ่นพี่รุ่นเพื่อน
พอแล้วพอแล้ว
เพื่อนกันไงก็ต้องรุ่น
เอ๊ะมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
เอาเพื่อนกันเพื่อนกัน
เดียวกัน
มีอะไรอีกนะคะเมื่อกี้
มีมีสรุปเรียกแฟนเลยไหมอ่ะ
มี อะไรนะ
แฟน
จริงๆเรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะ
เพราะว่ามันขยับแล้วนะเพราะว่ามันเกินเพื่อนแล้วอ่ะ
ก็ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจร้อนเลยเดี๋ยวมินว่าถ้าเรารีบตัดสินเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใช่
เรียกเป็นเพื่อนสนิทสุด
แรงหรือเปล่า
ใช่
แล้ว
เป็น
น้ำตาคลอแล้วนะ
เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทสุดณตอนนี้
ใช่ตอนนี้ก็คือเออเรียกแบบนั้นได้ไหม
ความพิเศษ
อืมเดี๋ยวเราต้องบัญญัตินี่พี่พี่นักข่าวต้องทำบัญญัติศัพท์ความสัมพันธ์ที่แจกแจงรายละเอียดมากกว่านี้นะ
คนพิเศษมีคน
ความพิเศษไหม
ใช่
พิเศษ
แต่เธอเขิน
โอเค
เออแต่เราเขิน
มากเลยนะ
เออดูแบบ
อ่ะ
เธอเขินมากเลยนะ
ว่า
หน้าแดงมาก
จริงเหรอ
เราก็ดูอยาก
ใช่
อย่าแซวอย่าแซว
พูดอยู่แต่เราก็
เออ
เดี๋ยวมันอะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็เก็บไป
เออ
อ่ะ
ครับ
แล้วเพื่อนที่สุด
อ่ะเรื่องนี้หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านอ่ะเขา
หมู่บ้านอ่ะ
อ่าแบบว่า
บอกขึ้นแท่นเศรษฐีนี
อาจ้า
จ้ะ
ก็ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะตามรูปใช่ตอนนี้เราก็ทำเต็มที่
อืม อืม
ค่ะกำลังขึ้นเฟสสามแล้ว
คนก็มองพี่มินเป็นแบบ ผู้หญิงแบบเก่งคนหนึ่งอะไรเงี้ยแสดงก็ได้ธุรกิจก็ก็ปัง
เออ อืม
ทำงานไงเออ <laughs> ทำงานจริงๆมันต้องจริงๆมันต้องอยู่สบายๆแล้วเนาะ
แรงขับเคลื่อนคืออะไรพี่มิน เออ
เออ
จริงๆมันต้องแบบอยู่นิ่งๆสวยๆอะไรอย่างงี้แล้วเนาะเออแต่
เออ
ทำไมถึงมาจับธุรกิจนี้อะ
เราก็ มันเป็นธุรกิจที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยค่ะก็ธุรกิจอสังหากับค้าขายวัสดุก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำกันมานาน ก็ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้เข้าไปช่วยเออ แรกๆก็เหมือนช่วยแค่ออนไลน์อะไรเงี้ยสักพักก็แบบ
เต็มตัวเลยเหรอ
เอ๊ะอะไรเงี้ยเออใช่ตอนนี้ก็เหมือนค่อนข้างจะได้รับบทบาทที่เยอะอยู่ค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าในแง่การลงทุนมันต้องเป็นสิบล้านอัพหรือเกือบร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มีมองยังไง
มันยาก
เขาบอกก็ลงทุนร้อยล้าน
ใช่ใช่ใช่ก็ในเรื่องของต้นทุนน่ะก็สูงอยู่แล้วค่ะถ้าอยู่ในตลาดนี้ก็จะรู้ว่าต้นทุนก็สูงเรื่องค่าโอ้ค่าที่ค่าอะไรมันค่าก่อสร้างค่าช่างค่าแรงค่าอะไรเงี้ยสรุปแล้ว เหลืออะไร <laughs> ใช่ใช่อะไรเงี้ยก็เราต้องคำนวณดีๆแล้วก็
ยิงคู่แข่ง
ควบคุมการผลิตให้ได้ดีอะไรเงี้ย
เก็บเกี่ยววิเก็บเกี่ยววิชาตรงนี้ยังไงพี่มินแบบว่าฝึก
ก็ติดตามคุณพ่ออย่างเดียวเลยค่ะ
เรียน
ฟังเขาพูด ฟังเขาสอน ฟังเขาบ่นบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คงพักรับจำไปเองหมายว่ามันเกิดจากความที่เราอะรักพ่อแม่เรา
เออ
แล้วเราก็อยากเห็นเขารู้สึกยิ้มแย้มสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนอะให้ช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเข้ามามันก็เริ่ม เริ่มเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นจากภาพเห็นเราใส่มงใส่หมวกเข้าไปลุยเองเลยในใน
ใช่สิวขึ้นหมดแล้วอะ เออ
เออยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ใช่คลินิกเมื่อกี้คุณลูกค้าไปไหนแล้วใช่
เป็นยังไงบ้างได้เข้าไปลงลงลงแรงเอง
ลงด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็มีส่วนที่เรายังไม่เข้าใจบ้างค่ะ คือก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งมากนะ แต่มินแต่มินพร้อมเรียนรู้เออคืออะไรก็ได้ที่ช่วยให้พ่อแม่แบบ รู้สึกเบาขึ้นเออเราได้แบบไปตีกอล์ฟเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้พัก
อืม
อ่าฮะแปลว่าเราก็ลุยด้านนี้มากขึ้นแล้วเราเวทกับการแสดงยังไงห้าสิบห้าสิบอยู่ไหมหรือว่า
ตอนนี้ก็ยังวงการ โหห้าสิบห้าสิบเลย
เออ
ใช่ ก็คือแบบอันไหนที่ อย่างบางทีเราไปนู่นเราก็จะมี ค่อนข้างรวบยอดอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่นี่ก็จะ แน่นทุกวันเหมือนกัน
feedback ดีไหมพี่มินแบบว่า phase แต่ละ phase เปิดมายอดขายอะไร
ดีไม่ค่อยได้ทำโฆษณานะคะจะสังเกตว่าไม่ค่อยได้พูดโปรโมทเท่าไหร่
เออ เออ
แต่ว่าจะเป็นลูกค้าเดิมที่พูดปากต่อปากอยู่แล้วเรื่องของคุณสินค้าที่คุณภาพ
อืม
แต่ว่าเปิดปุ๊บจองเต็มเปิดปุ๊บจองเต็มเลย
ใช่ สโลแกนเราสินค้าคุณภาพมิตรภาพจากใจค่ะ
เออ
จริงจริงๆจะขยายไหมจากจังหวัดเออ
เรียกว่าเรียกว่ามือขึ้น
เออ
ไปที่อื่นหรือว่ายังไงดูดูไว้ไหม
โอ้ยังยังอยู่ที่อยู่ที่นี่ก็ยังได้อีกเยอะเลยค่ะ ใช่ก็ก็ค่อยๆค่อยๆไปไม่รีบ ใช่
คนมองว่าชีวิตดีดีมินมีแฟนมินมีหมู่บ้าน
เออมี
โอ้โห
มีทุกอย่าง
ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกอย่างแล้วอะไร
มีทุกอย่างแล้วสวย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ทุกอย่างแล้ว
ครบ
ก็ดีดีดีแล้วก็แบบคือตื่นมาทุกวันก็รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีนะมินว่าเราได้เรียนรู้ช่วงที่เราโสดนั่นแหละ
อ่า อ่า
ว่าแบบเออถ้าเรายังไม่รักตัวเองไม่ขอบคุณสิ่งที่เรามีอ่ะเราจะไป ดูแลคนอื่นอย่างถูกต้องได้ยังไงอะไรเงี้ย
คำถามไทยรัฐต้องมาแล้วนะเรามีมูที่ไหนไหม
อะไรนะ
เราไปมูที่ไหนไหมคำถามไทยรัฐต้องมาแล้วนะ
ไม่ได้ถามเลย
อ่ะจริงมี
ต้อง
ไม่
มูไหมเออความรักก็ดีธุรกิจก็
มาแล้วไทยรัฐเขาอยากได้ไทยรัฐมีมีมูไหม
ไม่มีไม่มีเลยไม่มี
รุ่ง
ไม่เพราะว่าชีวิตมันดูแบบว่า
เลย ใช่
success ทุกอย่างงานก็ดีรักก็รุ่งทุกอย่างไปชีวิตดีดีอย่างเงี้ย
อุ้ยอย่ามองแต่ตอน success สิอย่ามอง
เออ
<laughs> ก่อนเนี้ยเนี่ยก็เนาะรู้จักกันมานานก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาเนาะพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ เออ แต่ก็ต้องมีหน่อยว่าทำหมู่บ้านต้องดูฮวงจุ้ย
เห็นไหม เมื่อกี้บอกไม่มีนะ
ไม่
เอาไม่ได้มี
ไม่มีไม่ม
ไม่มีไม่มีเนาะ
ีไม่มีไม่มูไม่มูมินไม่มูใช่
ค่ะค่ะ นี่ชงมาแล้ว
โอเค
<laughs>
โอเคพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนชงมา
ขอบคุณค่ะ